เหลืออีกเจ็ดวันก่อนงานเทศกาลปีใหม่จะเริ่ม อือพี่ส่งอยู่มีอะไรให้ข้าช่วยพี่อ่ะไม่เป็นไรข้าทำเองได้นะให้ข้าช่วยเธอข้าทำอาหารเก่งนะก็ได้งั้นเจ้าไปหั่นผัก ว้าวทักษะการใช้มีดของเจ้าดีมากอ่ะขอบคุณ น้องหวังเป็นอะไร อะไรกันที่นี่มีพิษด้วยโอ้นั่นยาชูกำลังที่ข้าปรุงให้องค์ชายนี่องค์ชายต้องชอบมากแน่ๆข้าติดอยู่ในคอขวดนี้มานานแค่ไหนแล้วข้าจะลวงสู่อาณาจักรปรมาจารย์ระบบของรางวัลของข้ายังไม่ได้สุ่มเลย อะไรเนี่ยได้แส้แห่งความรักบ้าไปแล้ว ไม่เอาไม่เอาขอคืนขอคืนสุ่มใหม่แชร์ในคลังของข้ามีเยอะแยะผู้เล่นเป็นเด็กที่โตแล้วดังนั้น ใช้เหตุผลในการสุ่มแล้วสุ่มเลยอยากขึ้นจะขึ้นของไม่ได้หน่อยขอข้าดูหน่อยเถอะว่ามันมีผลอะไรพิเศษ พี่ใหญ่ตีข้าอ้าดีจังเลยพี่ใหญ่สุดยอดตีข้าอีกสิ ได้เวลาทานข้าว ฝ่าบาทเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรอย่าสนใจเลยใช่แล้วพี่หงฉูปรุงยามาให้ไม่ ให้ตายเถอะยาที่หงฉูทำให้ข้ากินทีไรก็ไม่ชินสักทีจริงสิพี่ใหญ่ใส่เช่นั่นที่พี่ใหญ่ตีข้าข้ารู้สึกดีมากเลยแบบอธิบายไม่ถูกนะอย่าไปคิดถึงมันครับหวัดดีหลินเฟิงมาหาข้ามีอะไรหรือข้ามาถามเรื่องคดีนี่มันก็ใกล้งานเทศกาลแล้ว เรื่องนั้นคุยที่นี่ไม่ได้อืม หลินเฟิงข้อสงสัยในคดีลอบวางเพลิงได้คลี่คลายแล้วเหรียญหูหมายความว่าไงเจ้ารู้ตัวคนร้ายแล้วหรอไม่แต่เราไม่สามารถสืบคดีนี้ได้อีกต่อไปแล้วหมายความว่าไงใช่ผู้บัญชาการพูดด้วยตัวเองว่าคดีนี้จบลงแล้วและห้ามยุ่งเรื่องนี้อีกต่อไปเหรียญหูเจ้าไม่ได้บอกสิ่งที่เราเจอหรอข้าบอกทุกอย่างแต่ผู้บังคับบัญชาก็พูดคำเดิมว่าไม่มีหลักฐานที่เพียงพอหลินเฟิงปล่อยวางซะเถอะใกล้ถึงงานเทศกาลแล้วข้าจะยุ่งมากในช่วงนี้ปล่อยวางงั้นเหรอเฮ้เฮ้ผู้เล่นเราเนื่องจากระบบนี้มีความยุติธรรมอย่างแรงกล้า อย่างแรกที่ต้องกำจัดก็คือความชั่วร้ายมีคนอยู่เบื้องหลังระบบจะต้องให้ผู้เล่นตรวจสอบระบบนี่มันชักจะเรื่องมากขึ้นทุกวันเป็นอะไรเหรียญหูข้าขอร้องละเจ้าชายคนโตแอบติดต่อกับอาณาจักรอื่นอย่างลับๆและวางแผนบางอย่างข้าต้องการที่จะให้เจ้าช่วยเพื่ออาณาจักรของเราเจ้ามีความยุติธรรมข้าชอบนะ ได้ข้าจะช่วยเจ้า เจ้าเคยมาวังหรือยัง ไม่นี่เป็นครั้งแรกของข้ามันมีสีดำและสีแดงให้ความรู้สึกเหมือนกับมีมนต์ขลังในตำนานดินแดนนี้เป็นดินแดนที่แห้งแล้งและเมื่อไม่นานมานี้มีมังกรดำตัวหนึ่งที่ถูกฆ่าและเลือดของมันก็ทำให้ดินแดนที่นี่อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาเข้าใจแล้วอ่ะสนมฉีมาแล้วสนมฉีมานั่งลงและทำความเคารพเถอะยินดีที่ได้พบครับนางสนมฉีลุกขึ้นเถอะนางสนมฉีใช่แม่ของยุนลินใช่ไหมนี่คือผู้หญิงที่สั่งสังหารจักรพรรดิเมื่อสามปีก่อน